สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหมายเลขเก้าสิบแปดไม่คาดคิดเลยว่าหัวหยูเฮาจะเดิมพันบางสิ่งที่มีค่าเช่นนี้กับเขา แน่นอนเขามั่นใจว่าค่าของมีดแกะสลักอันดับของเขาไม่ได้ด้อยกว่าเครื่องมือวิญญาณนี้ ความโลภเริ่มปั่นป่วนในหัวใจของเขา ดวงตาของเขาปิดเป็นรอยแยกขณะที่เขาจ้องไปที่หัวหยูเฮา และหัวหยูเฮาก็จ้องกลับมาที่เขาดวงตาของหัวหยูเฮาสงบและมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ในตัว นี่เป็นเคล็ดลับหรือไม่ เขาซ่อนความสามารถของเขาไว้ตลอดเวลาหรือไม่ เขาต้องการที่จะหลอกล่อข้าและชนะมีดแกะสลักอันดับของข้าหรือไม่ หมายเลขเก้าสิบแปดเป็นคนหยิ่งผยองเล็กน้อย แต่เขาไม่ใช่คนโง่มิฉะนั้นเขาคงจะไม่ได้เป็นวิศวกรวิญญาณอย่างที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ก่อนอายุสามสิบปีเขาครุ่นคิดอย่างหนักและนานและตัดสินใจว่าเขาจะปฏิเสธการเดิมพันนี้แม้ว่ารัศมีของเขาจะถูกตีกลับด้วยเหตุนี้แต่ก็ยังดีกว่าสูญเสียมีดแกะสลักอันดับซึ่งมีค่ามากสำหรับเขาเสียจริงแต่ถ้าว่าเขาสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในขณะนี้หัวอยู่เฮาใช้มือขวาจับที่เท้าแขนของรถเข็นและดูแข็งแรงเล็กน้อยแม้แต่ข้อต่อของนิ้วก็มีสีขาวอมเขียว วิศวกรวิญญาณทุกคนต่างก็มีสายตาที่ดีมิฉะนั้นพวกเขาจะประดิษฐ์เครื่องมือวิญญาณที่สลับซับซ้อนและมีรายละเอียดได้อย่างไร ความคิดแวบเข้ามาในหัวของเขาในขณะที่เขาจ้องไปที่มือขวาของหัวอยู่เฮาซึ่งยังคงจับที่เท้าแขนของรถเข็นไว้แน่น บางทีเขาอาจจะไม่มีความมั่นใจที่จะเอาชนะข้าเลยและเขาแค่ต้องการใช้การเดิมพันนี้เพื่อเอาชนะความยิ่งใหญ่ของข้ากลับคืนมา หมายเลขเก้าสิบแปดเริ่มพิจารณาหัวอยู่เฮาอย่างใกล้ชิดเมื่อเขาคิดถึงความเป็นไปได้นั้นเขาพบรายละเอียดที่ดีอีกอย่างหนึ่งอย่างรวดเร็ว แขนอีกข้างของหัวอยู่เฮาดูเหมือนจะสั่นแขนที่เขาไม่เคยใช้มาก่อน ดวงตาที่สงบของหัวอยู่เฮากระพริบด้วยบางสิ่งและดวงตาเหล่านั้นดูเหมือนจะทรยศต่อความวิตกกังวลและความไม่แน่ใจเล็กน้อยรายละเอียดเหล่านี้ไม่ชัดเจนแต่หมายเลขเก้าสิบแปด พยายามจับเบาะแสเหล่านี้ในขณะที่เขาสังเกตหัวอยู่เฮาอย่างใกล้ชิด ตกลง ข้าจะเดิมพัน รอยยิ้มที่มั่นใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา หัวเหยียวเฮาตกตะลึงชั่วขณะ เจ้ากำลังเดิมพันกับข้าจริงๆเหรอ ข้าขาดมีดแกะสลักอันดับอยู่แล้ว ขอบคุณเจ้ามาก หมายเลขเก้าสิบแปดจ้องกลับมาอย่างซุกซน และพูดว่า เจ้าดูเหมือนมีความมั่นใจจริงๆ ที่จะเอาชนะข้า ข้าไม่คิดอย่างนั้น ในเมื่อเจ้าอยากตายเจ้าหนูน้อย วันนี้ข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าสำเร็จ หัวอยู่เฮาตอบอย่างเย็นชาว่า เราจะเดิมพันตามนั้นหากเจ้าไม่กลัว เราสามารถทำให้การเดิมพันนี้เป็นสาธารณะและองค์กรชั้นกลางสามารถเป็นพยานให้เราได้ มิฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าแพ้และปฏิเสธว่าการเดิมพันนี้ไม่มีอยู่จริง หมายเลขเก้าสิบแปดเต็มไปด้วยความโลภและจิตใจของเขาก็มุ่งมั่นแล้ว ไม่ว่าเขาจะมองหัวอยู่เห้าอย่างไร เขาก็รู้สึกราวกับว่าเขากำลังพยายามแสดงท่าทีที่แข็งแกร่ง รอยยิ้มอันเย็นชาปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ในขณะที่เขาพูดว่าเอาละ องค์กรชั้นกลางจะเป็นพยานในการเดิมพันของเรา พวกเขาจะเห็นว่าเจ้าสูญเสียเครื่องมือวิญญาณแบบนั้นให้ข้าได้อย่างไร เจ้ามาที่นี่ที เขาเอื้อมมือออกไป และตะโกนเรียกพิธีกรบนเวที ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พวกเขาอยู่ อาจิน รีบเดินไป เขาเป็นเพียงพิธีกร และไม่กล้าที่จะรุกรานวิศวกรรมวิญญาณของจักรวรรดิตะวันจันทรา วิศวกรวิญญาณเป็นอาชีพที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประเทศ ต้องการอะไรนายท่าน อาจินทำเสียงประจบประแจงเล็กน้อย หมายเลขเก้าสิบแปดบ่นอย่างเย็นชาและพูดว่า ข้าต้องการเดิมพันกับคู่ต่อสู้ของข้า และเรากำลังเดิมพันกันว่า ใครจะเป็นผู้ชนะในที่สุด ข้าต้องการให้องค์กรชั้นกลาง เป็นพยานในการเดิมพันนี้ อ่า ตกลง ดวงตาของอาจินเป็นประกาย เขาเป็นพิธีกรที่ติดอันดับสูงสุดของห้องโถงทองคำ และเขารู้ดีว่าผู้ชมชอบชมอะไร สิ่งที่น่าตื่นเต้นนั้นดีกว่ามากสำหรับบรรยากาศการพนัน และนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อทุกคนยังคงวางเดิมพันอยู่ อาจินรีบทำให้แน่ใจว่าเขารู้ทุกอย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ เขาหยิบเครื่องมือวิญญาณประเภทขยายเสียงขึ้นมาทันที และประกาศบนเวทีว่า ทุกคนวางเดิมพันของท่านโปรดรอสักครู่ มีช่วงสลับฉากเล็กๆน้อยๆที่ข้าต้องบอกทุกคน เพื่อให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้ดี เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา หมายเลขเก้าสิบแปดและหมายเลขหกสิบหกซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ทั้งคู่ ได้ประกาศการเดิมพันของตนเอง หมายเลขเก้าสิบแปดจะใช้มีดแกะสลักตัวเองเป็นเดิมพัน และหมายเลขหกสิบหกจะใช้เครื่องมือวิญญาณอันทรงพลังเป็นเดิมพันของเขา เราจะเชิญหัวหน้าผู้ตัดสินของทัวร์นาเมนต์มาประเมินรายการทั้งสองนี้ เพื่อที่เราจะสามารถยืนยันมูลค่าของมันได้ แน่นอนว่าการเดิมพันได้รับการประกาศและเสร็จสิ้นแล้ว และทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเอาอะไรคืนได้อีกต่อไป หมายเลข เก้าสิบแปด คว้าเครื่องมือวิญญาณขยายเสียงจากมือของเขา และพูดเสียงดังว่า เดิมพันของข้าคือมีดแกะสลัก เป็นแบบเดียวกับที่ใช้ในการแข่งขันในภายหลัง เขายัดเครื่องมือวิญญาณขยายเสียงกลับเข้าไปในมือของอาจิน หลังจากพูดประโยคนี้ เขาหันกลับมาที่หัวอยู่เห้า แล้วเขาก็เห็นว่าหัวของหัวอยู่เห้าลดลง และดูเหมือนว่าจะมีเหงื่อไหลลงมาจากขมับของเขา ทำไมเราไม่ปล่อยมันไปล่ะ เหอไคโถกระซิบข้างหูของหัวอยู่เห้า ปล่อยมันไปงั้นเหรอ ไม่ มันสายเกินไปแล้ว เขาได้ประกาศไปแล้ว หูของเขาค่อนข้างดี และหมายเลข เก้าสิบแปด สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะนี้ ผู้ตัดสินสามคนที่องค์กรชั้นกลางส่งมา ได้ก้าวเข้าสู่เวทีการแข่งขัน กรรมการเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะนี่คือรอบหก ดังนั้นผู้ตัดสินที่ออกมาในวันนี้ จึงเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดทั้งหมด วิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดผู้ทรงพลังทั้งสามนี้ มีผ้าคลุมปิดใบหน้า เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีชื่อเสียงในโลกภายนอกดังนั้น พวกเขาจึงกลัวว่าคนที่คุ้นเคยกับพวกเขาจะจำพวกเขาได้ ผู้ตัดสินทั้งสามก้าวเข้าสู่เวทีการแข่งขัน และมาถึงตรงหน้าพวกเขาอย่างรวดเร็ว หมายเลข เก้าสิบแปด หยิบมีดแกะสลักของเขาออกมาโดยตรงแล้วส่งมอบให้ เขาไม่กลัวคนจับมีดแกะสลักของเขา เหมือนที่โลกกำลังจับตามอง นอกจากนี้เขามีเบื้องหลังที่ค่อนข้างมีพลัง ที่จะสนับสนุนตัวเองดีพอสมควร มีดแกะสลักสีเขียวเข้มของเขาใหญ่กว่ามีดแกะสลักส่วนใหญ่เล็กน้อย ใบมีดดูเหมือนจะมีรอยสนิม แต่ดูเหมือนไม่ใช่สนิมจริง มันดูเหมือนโบราณ และไม่มีการตกแต่ง และมีลายแกะสลักรูปมังกรอยู่สองข้างของใบมีด มันให้ความรู้สึกเย็นยะเยือก และแม้แต่มองดูด้วยตาเปล่าก็สามารถบอกได้ว่า มีดแกะสลักนี้ไม่ธรรมดา ผู้ตัดสินระดับกลางในทั้งสามคนใช้มีดแกะสลักอย่างระมัดระวัง เขารู้สึกประหลาดใจในทันที นี่ นี่มันคือมีดแกะสลักมังกรเขียวแห่งความมืด หมายเลข เก้าสิบแปด ตอบอย่างภาคภูมิใจว่าใช่ มันคือมังกรเขียวแห่งความมืดของข้า ผู้ตัดสินหันกลับมา และหยิบเครื่องมือวิญญาณขยายเสียงของอาจิน เขาเพิ่มเสียงของเขาและพูดว่า หมายเลข เก้าสิบแปด ได้เลือกมังกรเขียวแห่งความมืดเป็นเดิมพันของเขา นี่คือมีดแกะสลักอันดับ มังกรเขียวแห่งความมืด อยู่ในอันดับที่ ห้าสิบเก้า บนกระดานผู้นำมีดแกะสลัก มันมีธาตุของความมืดและลม และเครื่องมือวิญญาณใดๆที่มันสร้างขึ้น จะมีธาตุทั้งสองนี้ มันหนักกว่ามีดแกะสลักทั่วไปถึงสามเท่า และเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความมั่นคง การใช้มีดแกะสลักนี้กับเครื่องมือวิญญาณที่เหมาะสมจะสร้างความสามารถที่น่าเกรงขามและจะมีอัตราความสำเร็จเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณที่สูงกว่าระดับเจ็ด ใช่ นี่คือมีดแกะสลักอันดับที่น่าเกรงขาม มีดแกะสลักอันดับนั้นแทบจะประเมินค่าไม่ได้สำหรับวิศวกรวิญญาณ ผู้ตัดสินทั้งสามหันไปทางหัวอยู่เฮาเมื่อพวกเขาแนะนำมีดแกะสลักของหมายเลขเก้าสิบแปดเสร็จแล้วหัวอยู่เฮาถือพรของหงเฉินให้แน่นเท่าที่จะทำได้ด้วยมือขวา และคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันแน่นแต่เขาไม่ส่งเสียงเลย หมายเลขเก้าสิบหกเข้ามาใกล้หมายเลขเก้าสิบแปดและถามคำถาม สองสาม ข้อด้วยความสงสัยในขณะที่เขาเหลือบมองหัวอยู่เฮาเป็นครั้งคราวหมายเลขเก้าสิบแปดกระซิบคำอธิบายบางอย่างกับเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มหมายเลขเก้าสิบหกขมวดคิ้วเล็กน้อยและเขาตอบราวกับว่าเขากำลังดุเพื่อนของเขา เจ้าเดิมพันด้วยอะไร ผู้ตัดสินก้าวขึ้นไปหาหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะได้ให้พรของหงเฉิน อาจารย์ของข้าได้ให้สิ่งนี้กับข้าอย่าทำให้มันพัง สีหน้าไม่เต็มใจบนใบหน้าของเขาปฏิเสธไม่ได้ในขณะที่เขาพูดผู้ตัดสินชั้นนำได้ตรวจสอบแกนกลางการก่อตัวของเครื่องมือวิญญาณในขณะที่เขารับพรของหงเฉินของหัวอยู่เฮาร่างกายของเขาสั่นสะท้านขณะที่เขาโพล่งออกมาว่า นี่คือเครื่องมือวิญญาณของสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อ หุบปากหัวอยู่เฮาขัดจังหวะเขาด้วยเสียงตะโกนที่โกรธจัด ผู้ตัดสินดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างและเขาก็ได้ปิดปากของเขาในขณะที่เขาตรวจสอบเครื่องมือวิญญาณต่อไป ผู้ตัดสินอีกสองคนเข้ามาและทั้งสามตรวจสอบมันเป็นเวลานานขณะที่ตาของพวกเขาไหลด้วยความประหลาดใจและตกใจ นี่เป็นเครื่องมือวิญญาณที่จริงหงเฉินซึ่งเป็นผู้นำสาราของสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อได้สร้างขึ้นมาเองแม้ว่าพวกเขาจะไม่แน่ใจว่านี่คือเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าหรือไม่แต่พวกเขาสามารถบอกได้ว่านี่เป็นเครื่องมือวิญญาณที่เหลือเชื่อจากความซับซ้อนและจากวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์ กรรมการทั้งสามคนแลกเปลี่ยนสายตาแต่หมายเลขเก้าสิบแปดใจร้อนเล็กน้อยเขาเดินไปแล้วพูดว่าเจ้าช่วยประกาศได้ไหมพวกเจ้าไม่สามารถลำเอียงได้ไม่อย่างนั้น หัวหน้าผู้ตัดสินพยักหน้า เขาหยิบเครื่องมือวิญญาณแบบขยายเสียงขึ้นมาและกล่าวว่า หมายเลขหกสิบหกได้เลือกเครื่องมือวิญญาณระดับสูงเป็นเดิมพันของเขาโดยเหตุผลพิเศษบางอย่างเราไม่สามารถอธิบายสิ่งนี้ได้แต่เราสามารถยืนยันได้ว่ามูลค่าของมันนั้นเทียบได้กับมังกรเขียวแห่งความมืดเอาละเราประเมินเงินเดิมพันของพวกเขาเสร็จแล้วและมีดแกะสลักมังกรเขียวแห่งความมืดจะคืนให้กับหมายเลขเก้าสิบแปดชั่วคราวเพื่อใช้ในทัวร์นาเมนต์เครื่องมือวิญญาณนี้จะถูกเก็บไว้กับเราและจะมอบให้กับผู้ชนะหลังจากรอบนี้ การเดิมพันได้รับการจัดตั้งขึ้นและองค์กรชั้นกลางจะปฏิบัติต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กับคำพูดของเขาเหมือนศัตรูเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าการเดิมพันนี้จะสำเร็จ ผู้ตัดสินทั้งสามคนเก็บพรของหงเฉินไว้หลังจากประกาศและกลับไปที่นั่งของตน ผู้ตัดสินนั่งอยู่บนเก้าอี้สูงสามตัวเหนือพื้นสามเมตรเพื่อให้พวกเขาสามารถชมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าแข่งขันได้จากจุดชมวิว อาจินนำเครื่องมือวิญญาณแบบขยายเสียงกลับมาและพูดเสียงดังว่าเอาละ การสลับฉากจบลงแล้วข้าเชื่อว่าการเดิมพันระหว่างวิศวกรวิญญาณสองคนนี้มีอิทธิพลต่อการเดิมพันของท่านในทางใดทางหนึ่งแขกที่รักของข้า ท่านเหลือเวลาอีกสิบนาทีรีบมาเดิมพันกันโต๊ะจะปิดเมื่อหมดเวลา นักพนันมีสีสันมากขึ้นหลังจากความตื่นเต้นของบทนี้ ใบหน้าของหัวหยูเฮาดูเหมือนจะเปล่งประกายด้วยแสงที่เย็นยะเยือกขณะที่เขากระแทกไหล่ซ้ายเบาๆรอยยิ้มที่ขบขันผุดขึ้นบนใบหน้าของเขาในที่สุดเขาก็มีเหยื่อเหอไคโถพาหัวอยู่เฮาไปที่โต๊ะของพื้นที่ที่สองก่อนที่เขาจะตบไหล่เขาและกลับมาที่ด้านข้างของเขาเอง หมายเลขเก้าสิบแปดเดินไปที่โต๊ะประดิษฐ์ของเขาเองตรงข้ามกับหัวอยู่เฮา ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่สดใส ในขณะที่เขาพูดดังนั้นเครื่องมือวิญญาณนี้มาจากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ มันค่อนข้างน่าประทับใจ ดูเหมือนว่าเจ้าจะทุ่มเทให้กับการเดิมพันครั้งนี้ หัวอยู่เฮาตอบอย่างเย็นชาว่าเจ้ายังมีโอกาสเสียใจกับคำพูดของเจ้ามิฉะนั้นเจ้าจะเสียใจที่เจ้าทำมีดแกะสลักของเจ้าหาย หมายเลขเก้าสิบแปดหัวเราะออกมาดังๆพูดขึ้นว่า ข้าไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองจะเป็นคนที่จะต้องเสียใจ หลังจากรอบนี้เจ้ากำลังฝันกลางวันถ้าเจ้าต้องการให้ข้าถอนเงินเดิมพันของข้าก่อนหน้านี้เจ้าไม่หยิ่งผยองได้อุกอาจเหรอทำไมเจ้าถึงก้มหน้าตอนนี้หยุดพร่ำเถอะเราจะดูว่าใครจะชนะเดิมพันนี้ด้วยความสามารถของเรา ไม่ต้องกังวลแม้ว่าข้าจะมั่นใจมากว่าข้าจะต้องชนะแต่ข้าจะไม่ประมาทเจ้าข้าจะใช้เครื่องมือวิญญาณที่ข้าเชี่ยวชาญและคุ้นเคยกับเจ้ามากที่สุดในวันนี้และข้าจะไม่ให้โอกาสเจ้าแม้แต่เส้นเดียว ใบหน้าของหัวอยู่เห้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้พูดอะไรอีกเขาหลับตาและเริ่มประหยัดพลังงานและเตรียมจิตใจให้พร้อม โลหะหายากและโลหะกันจำนวนมหาศาลที่ใช้ในรอบนี้ถูกส่งมา รอบนี้มีความยาวสิบชั่วโมงจึงมีการเตรียมโลหะอีกมากมายสำหรับวันนี้บางส่วนถูกวางไว้บนโต๊ะทำงานในขณะที่ชั้นวางที่มอบให้กับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะวางไว้ข้างๆกันเพื่อความสะดวกของแต่ละคน สิบห้า นาทีที่จัดสรรไว้สำหรับการเดิมพันผ่านไปอย่างรวดเร็วและนักพนันก็กลับไปที่นั่งของตนทีละคน หลังจากจับฉลากได้แล้วผู้ชมรู้ว่าการเผชิญหน้าที่น่าสนใจที่สุดคือระหว่างวิศวกรวิญญาณสองคนที่เดิมพันเป็นรายบุคคลอีกสองคนไม่สมดุลอย่างเห็นได้ชัดและโอกาสก็ต่ำอย่างน่าสมเพชอัตราต่อรองสำหรับการแข่งขันระหว่างหัวอยู่เห้าและหมายเลขเก้าสิบแปดนั้นค่อนข้างสูง ในขณะที่อัตราต่อรองของหัวอยู่เห้านั้นสูงที่สุดนั่นเป็นเพราะเขาต่อต้านหมายเลขเก้าสิบแปดและไม่มีใครเห็นว่าเขามีข้อได้เปรียบเลย ผู้ตัดสินประเมินเขาว่าเป็นวิศวกรวิญญาณระดับห้าโดยไม่พูดถึงอย่างอื่นในขณะที่หมายเลขเก้าสิบแปดเป็นวิศวกรวิญญาณระดับหกหมายเลขเก้าสิบแปดยังมีมีดแกะสลักอันดับมังกรเขียวแห่งความมืด อัตราต่อรองของหัวอยู่ห้าวอยู่ที่หนึ่งต่อสาม ในขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาอยู่ที่ห้าต่อสี่อีกสองการแข่งขันถูกแบ่งอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น เริ่มได้กำแพงกันเสียงเพิ่มขึ้นทันทีหลังจากการประกาศของหัวหน้าผู้ตัดสิน พิธีกรอยู่นอกเวทีการแข่งขันแล้วและมีหน้าที่บรรยายการแข่งขันในวันนี้เขารีบขึ้นไปบนโครงสร้างสูงนอกเวทีการแข่งขันและนั่งเหนือเวทีห้าเมตรที่นั่งของเขาติดตั้งเครื่องมือวิญญาณแบบลำโพงและเครื่องมือวิญญาณแบบยืดหดได้พิธีกรสามารถเห็นได้ชัดเจนว่าวิศวกรวิญญาณทั้งหกกำลังทำอะไรอยู่บนเวที วิศวกรวิญญาณทั้งหกเริ่มเคลื่อนไหวเมื่อมีการประกาศรอบนี้ไม่จำกัดจำนวนเครื่องมือวิญญาณที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนสามารถสร้างได้นั่นหมายความว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนได้รับอนุญาตให้สร้างได้มากเท่าที่ต้องการภายในเวลาที่กำหนด ทางเลือกที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนต้องทำคือทำตามระดับพลังมันจะขึ้นอยู่กับพวกเขา ดวงตาของหัวอยู่เฮามีสมาธิและจริงจังเป็นพิเศษในวันนี้เขามีความเชื่อเหมือนกันว่าเขาจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนแต่เขาก็เข้าใจด้วยว่าหมายเลขเก้าสิบแปดนั้นไม่ง่ายที่จะรับมือ ชายคนนั้นมีมีดแกะสลักอันดับและเขาก็เป็นวิศวกรวิญญาณระดับหกดังนั้นมาตรฐานของเขาจึงเทียบได้กับความสามารถของหัวอยู่ห้าวเอง สิ่งเดียวที่ผู้ชายคนนั้นไม่มีคือดวงเนตรวิญญาณของหัวอยู่ห้าวซึ่งทำให้เขาได้เปรียบ แสงสีทองส่องอยู่ใต้ดวงตาของหัวอยู่ห้าว เขาโบกมือขวาเหนือหน้าผากของเขา และมีดสีเขียวที่มีพลังงานชีวิตปรากฏขึ้นในมือของเขา มันคือมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิต ฝ่ายตรงข้ามของเขามีมีดแกะสลักอันดับดังนั้น หัวอยู่เฮาจะเทียบกับคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไร ถ้าเขาไม่ใช้ของตัวเอง นอกเวทีการแข่งขันอาจิน อุทานเกือบจะพร้อมๆกับที่หัวอยู่เฮาหยิบมีดแกะสลักอันดับของเขาเอง ว้าวว้าวดูนั่นสิ แขกที่รักหมายเลขหกสิบหกของเรากำลังทำอะไร มันคือมีดแกะสลักที่มีสีเขียวทั้งหมด ได้จากมุมมองของข้า มีดแกะสลักดูเหมือนจะแกะสลักจากอัญมณี มันสะดุดตามาก และมันเป็นสีเขียวที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต มันสวยงามมาก หมายเลขหกสิบหก มีเนื้อหาบางอย่างที่จะสนับสนุนเขา ไม่น่าแปลกใจที่เขากล้าเดิมพันกับหมายเลขเก้าสิบแปด คนที่เดิมพันกับหมายเลขเก้าสิบแปดรู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ หมายเลขเก้าสิบแปดไม่ได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกบางอย่าง เมื่อหัวอยู่เฮ้าหยิบมีดผู้พิทักษ์ชีวิตออกมา เขาเงยหน้าขึ้นและตกตะลึงชั่วขณะ ดวงตาของเขาบังเอิญสบกับสายตาของหัวอยู่เฮ้าโดยบังเอิญ สายตาของพวกเขาสบกัน และเขาก็พบกับรอยยิ้มที่สงบของหัวอยู่เฮ้า เขาบ่นอย่างเย็นชาและพึมพำว่า นั่นคือสิ่งที่เจ้าซ่อนไว้งั้นหรือ อย่าพูดถึงความจริงที่ว่ามีดแกะสลักของเจ้าไม่ได้ถูกจัดอันดับ และถึงแม้ว่ามันจะถูกจัดอันดับ มันก็สำคัญกว่าที่จะดูว่าผู้ใช้เป็นใคร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ